เป่งน้ำออกจากนาพี่น้องเอ้ย พระเจ้าเป่งมาเฮาก็เป่งต่อ นี่ขี้ไก่เดือนขึ้นหลายเถอะบ้า นี่แต่ตัวใหญ่ๆ ปันปลาไหลโลดวะ นี่เห็นไหมกี่ซ้อน เสียเจ้าของอ่ะ เจ้าเป่งมาเฮาก็เป่งต่อทุกคนเลยตอนนั้นก็สิ ขวมเขาเฮา เขาเฮาแก่แล้วมันสิล่มใส่น้ำ ก็สิเสียหาย วิถีของชาวนา มันดีแบบนี้ วิถีของชาวนาก็จะประมาณนี้ตัว เป่งน้ำเขาหน้าเป่งน้ำออกจากนาก็ว่าไป วาย ทุกคน บนมาเป่งน้ำออกจากนา ไปสิพายางเลาะไปนี่ บ่ได้เอา ขาตั้งกล้องมา เขากำลังสีหางใสเลยล่ะทุกคน เขากำลังสีหางใสแล้ว อีกครึ่งเดือน อีกครึ่งเดือน ได้เกี่ยวแน่นอน บ่ บนพายางรอนะเบิ่งเพิ่นเป่งน้ำลงมาสันเด้ เพิ่นเป่งน้ำลงมาเขาก็เป่งต่อ ให้มันไหลลงท่อพุ่นแหละ คลองซอยพุ่น โอ้ยเมื่อยตัวละ เจาะสามปอง เจาะกันแท้สามปองเมื่อยอะไรเลยว่ะทุกคน เขาก็ได้ ของฟังทางนี้เพิ่น พอเกียร์แล้วก็ขอแต่ว่าเพิ่นคือสิล้อรถอยู่ว่ะ ไปให้เพิ่นพาเลาะ เขาก็ได้ ให้นี่ใครแน่อยู่ แต่ว่ามันหนังให้น้อย ให้น้อยก็เขา นี่ดิเพิ่นเป้งน้ำขึ้นมามันก็ เพิ่นเป้งน้ำลงมามันก็ แหย่ขึ้นมาตัว เดี๋ยวเขาเพิ่นมันล่ม เขาเหนียวเพิ่นล่ม นี่ แหย่กันอยู่เพิ่นใส่ใส่อยู่ตัวนี้ ไหลเอื้อยเอื้อย นี่ปลาหน่อยปลาซิวปลาหยังมาอ่ออยู่ ปลามาอ่ออยู่ตัวละทุกคน ปลากีเดิด ปลาซิวปลาหยังตัวนี้ อ่ออยู่แสดงว่าเพิ่นใส่ใส่อยู่นี่ บ่อนปะเปะปะเปะอยู่ตัวละ เขาอยู่บนก็ได้ โอ้ยเขาบ่งามปีนี้ทุกคนเอ้ย พอได้กินเกาล่ะเนาะ เฮ็ดจังไดแล้ว เขามันแรงไหม ไปยี่ข้านแล้วว่า เขาข่อยสมาลมแท้ว่าสั่น เขาข่อยสมาลมไปของเจ้าคือบ่ลม ของยายบนมันห่างเสียแล้ว ห่างมันก็เลยห่วงไงมาลงตรงเต็งพี่น้อง มันก็บ่ ล่มแล้วหญ้าก็หลาย เขาก็ห่างบัดนี้ เอา ได้เท่าใดก็เอามาละ หางใสแล้วล่ะหางเมาแล้วทุกคน อีกครึ่งเดือน ครึ่งเดือนก็เกี่ยวได้แล้ว เป่งน้ำออกทุกคน ขันย้ำมัน น้ำอยู่บนนี่ขอก็ได้ ว่องกลุ่มหางใสแน่แล้ว ประมาณนั้นเฮากะสิ เพราะว่าเพิ่นเป่งมาเฮาก็ต้องเป่งออกแม่นบ่ล่ะ คันสั่นมันก็สิท่วมเขาเฮา เวลารถมาเกี่ยวมันก็สิลำบาก ทุกคน วิถีชาวนา เพิ่นก็ขอละเพิ่นก็ว่า เออยายบุญเอ้ยว่าซั่น เขาข่อยมันล่มน้ำมันหลายแม่ซั่นนะข่อยขอเป่งน้ำในเด้อว่าซั่น เจ้าก็ไปเป่งต่อข่อยโลดว่าซั่นว่าเป่งต่อลงไปลงคลองพุ่นละเออไปเป่งโลดซั่นเนาะ เพิ่นก็เลยมาเป่งมื้อเช้านี่เพิ่นก็เลยออกมาช่วงแลงช่วงบ่าย นี่แหละทุกคน โอ้ยห่วงเขารู้ลม น้องเอ้ย ห่วงเขารู้ลม บ่ได้หลายดอกปีนี้ บอกเลยว่า บ่ได้หลายทอปีกายนี่ ปีกายก็ปีก้อนนี่ปีก้อนนี่ว่าแรงได้สูบน้ำใส่ปีกายว่าท่วมก็ยังได้หลาย3 อุ้ม4 อุ้ม คำว่า3 อุ้ม 4 อุ้มนี่กะ อุ้มหนึ่งกะ25 ตัน แม่นบ่25 ตันว่า2 ตัน 5 2 ตัน 5อุ้มแล้ว2 ตัน 5พี่น้อง แต่ปีละ3-4 อุ้มอยู่ก็หารเอา บวกเอาคูณเอามันเป็นเท่าใดบัดนี้มุเจ้าว่าเท่าใดพันกิโล2 อุ้มก็ได้2 อุ้มตันหนึ่งกับ1,000 กิโล2 ตันกับ2,000 กิโล2 ตัน 5กับ2,500 2 อุ้มก็ได้5,000 กิโลจังสี่4 อุ้มก็10,000 กิโลนะ ก็สิประมาณนั้น นี่แหละวิถีชาวนาเฮาก็ได้บัดนี้ก็เหลืออยู่เหลือกินเหลือไว้เฮ็ดแนวค่ะก็ขายสั่นละพี่น้อง อ่ะอยู่บนเขาบ้านก้อนบ่านี่ฮ้อน ไปพายางส้มไปเรื่อยๆกลับบ้านก่อน โอ้ยเราเบิ่งหมูนี่หัวกระถอก หมูอยู่น้ำหุ่มนี่หัวกระถอกพี่น้อง บัดนี้หมูได้น้ำหมูก้อนๆผุดปะเด้อ เหลืองกล้วยแล้วนี่ โอ้จะมันเข่าบ่ เสมอกับแม่นปีนี้ละเด้อแล้วเบิ่งหัวกระถอกพี่น้อง อยู่น้ำหุ่มอยู่ข้าในหัวกระถอก โอ้ยตายตาย เอาได้กินซ้ำในเก่า เอาล่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า มาซองเมืองหน้าน้ำกัน ยายบนมาเปิด น้ำ ขุดกันแทบปิงน้ำ พี่น้องยายบนสิใส่อัน ยายบนสิใส่อันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยง่ายจัง อันนี้เขาก็นี่ โอ้ย ขุดหลุมเดี๋ยวดิขุดหลุมดิพี่น้อง ขุดแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเอา หักนั่นใหม่มาใส่กัน หักฟดใหม่มาใส่กัน อันนี้ก็ เลียนขึ้นมาหน่อย กินน้ำนั่นก็เลียนขึ้นมานี้ ป่า เรียบร้อย เดี๋ยวไปหักเอาต้นไม้ ต้นทมพี่น้อง ต้นทม กลับบ้านมานี่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว ให้มันไหลเอื้อยเอื้อยอยู่นี่ละ